ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี 2022 ผมเริ่มมองหาวิธีการเทรดทองคำที่ไม่ซับซ้อน และยังแม่นมากพอสำหรับการสอบกองทุน วันนั้นผมเลยลองลบทุก indicator ออกจากจอ เหลือเพียงแค่ EMA 2 เส้นบนกราฟ และผมก็นั่งจับสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างบนกราฟของราคา หลังจากนั้นผมเลยลองทำการทดสอบจริง จนได้ระบบที่เปลี่ยนพอร์ตของผมไปตลอดกาล และวันนี้ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันแบบฟรีๆครับ เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูผลทดสอบจริงกันก่อนแล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @Sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go. จุดเด่นของระบบนี้นอกจากเรียบง่ายโดยใช้ EMA เพียงแค่ 2 เส้นแล้วนะครับ ยังมีจุดเด่นที่มากกว่านั้นอีก นั่นก็คือมี Win Rate ที่สูงมากๆนะครับ สูงถึง 76.67% ผมทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ คู่เงินทองคำ Time Frame 4 ชั่วโมง Broker ที่มี FCA License จาก UK นะครับ ดังนั้นใบอนุญาต Tier 1 Forex ระดับโลก อีกทั้งยังมีค่าคอมมิชชั่นบวก spread ที่ต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับโบรกเกอร์ใหญ่ๆ ที่มาทำตลาดในประเทศไทย เพื่อนๆสามารถเช็คข้อมูลเหล่านี้ได้จาก MyFXBook นะฮะลองมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมใช้ risk per trade ที่ 5%นะครับ ทุนหมื่นเหรียญ RR เหมือนเดิมคือ 1.5 เท่า ความแม่นนะฮะ เฉียด 80%นะฮะ อยู่ที่ 76.67 turn กำไรตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปัจจุบันคือปี 2025 อยู่ที่ 268.52%นะครับ เทรดไปทั้งหมด 30 ไม้นะครับ ชนะ 23 แพ้เพียงแค่ 7 ไม้เท่านั้น Profit Factor เน้นตรงนี้ดีๆนะครับ สูงถึง 4.93 นะครับ ถือว่าเป็นระบบที่โหดมากๆนะครับ Profit Factor แบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ Maximum Drawdown นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะครับ ซูมเข้ามาเลยนะฮะ 5% เท่านั้นเองนะครับ ต่ำสุดๆนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ต้องการปั้นพอร์ตหรือสอบกองทุน ผม recommend ระบบนี้ไปเลยนะครับ เพื่อนๆลองไป adapt ใช้ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า EMA ทั้ง 2 เส้นนั้นจะเข้าเทรดอย่างไร และเซตค่าเท่าไหร่กันนะครับ เชิญชมต่อได้เลย ระบบนี้เราจะใช้ EMA 2 เส้นนะครับ เพื่อนๆลองเซตตามผมได้เลย เส้นแรกนะครับคือเส้นที่เร็วที่สุดนะครับคือ EMA period 50 ส่วนเส้นที่2นะครับคือ EMA period 350 นะฮะจำง่ายๆคือ 50 กับ 350 นะฮะก็จะเป็นเส้นสีขาวและเส้นสีเหลืองตามภาพนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปเจาะลึกถึงวิธีการเทรดขาขึ้นกันก่อนครับ3 step เท่านั้นเองนะเพื่อนๆลองดูนะ step ที่1นะครับก็คือการใช้ EMA crossover 50 ตัด 350 เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้เป็น step ที่1นะฮะเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Sharingtrades School อยู่นะครับ ตรงนี้ดูไม่ยากแน่นอนนะ ตรงนี้คือ step ที่ 1 เห็นไหมครับ ว่าเส้น 50 ตัด 350 แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะ bias เป็นขาขึ้นนะครับ ทั้งหมดหลังจากนี้เปิด buy อย่างเดียวอย่า sell นะครับ ถัดไปนะครับ step ที่ 2 คือผมจะรอการ pull back มาที่เส้นที่ลึกที่สุดนะครับนั่นคือเส้น EMA 350 นะครับก็คือผมต้องการให้ราคาเนี่ยมันมาถึงจุดย่อที่แบบว่าย่อสุดๆ จริงๆนะครับถ้าไม่ลึกจริงเนี่ยเราจะไม่นำมา พิจารณาในการเทรดนะครับจนกว่ามีการมาแตะ แบบนี้นะครับ ตรงนี้คือ step ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตัวกราฟแท่งสีแดงนะครับ ตรงนี้มันมาแตะตัว EMA 350 เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเข้าสู่ step ที่ 2 นั่นก็คือ pullback to EMA 350 นะครับ ตรงนี้ถือว่าย่อลึกละ พอย่อลึกเสร็จไม่พอนะครับ เราต้องการจะเปิด buy ใช่ไหม เราเลยต้องการอะไรครับ แรงซื้อกลับที่มากพอ มากพอดูจากไหนนะครับ ดูจากราคาปิดต้องปิดเหนือ EMA 50 เส้นสีขาวให้ได้นะครับ เหมือนแท่งเทียนแท่งนี้ ถ้าเกิดว่ามีราคาปิดสังเกตนะครับ ราคาปิดปิดสูงกว่า EMA เส้น 50 ตรงนี้ ถือว่าตรงนี้โอเคแล้วครับ เป็น step ที่ 3 ได้ละ หลังจากนั้นเพื่อนๆทำการเปิด buy ได้เลยนะครับ ที่ราคาปิดเลย SL วางไว้ที่ swing low ด้านล่าง RR 1.5 เท่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเซตแบบนี้แล้วก็เปิด buy ได้เลยคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับ ระบบนี้แม่นจริงนะครับ แต่ก็ต้องอยู่บนความเสี่ยงที่รัดกุมเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จบไป 1 ไม้ง่าย ๆนะครับ ไปต่อนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะ re-entry นะครับ ก็ต้องย้อนไปดู step ไล่เรียงใหม่ทั้งหมดนะครับ รอการ pullback นะครับ ไปที่เส้นสีเหลืองหรือว่า EMA 350 นะฮะเพื่อนๆโอเค ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีการมาแตะนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับที่ดีมากๆนะครับพอแตะเสร็จเห็นไหมตามสูตรเลยนะครับ แรงซื้อตามมาเห็นไหมครับแท่งซื้อก็ขึ้นมาสูงโด่งเลยนะครับแบบนี้ เราก็ทำการเปิด buy ได้เลยเพราะอะไรครับ ราคาปิดปิดสูงกว่า EMA 50 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้ง RR 1.5 เท่า ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแท่ง strong move แบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำ stop loss มาไว้ที่ low ของแท่ง strong move ก็ได้นะครับ เนี่ย strong move คือแท่งอะไรนะครับ ก็คือแท่งที่มันมีแรงซื้อขนาดใหญ่นะครับ มาหือมาเมื่อเทียบกับแท่งอื่นๆนะครับ เพื่อนๆลองดูเห็นไหมแท่งนี้ใหญ่สุดเลย นะก็วางไว้ที่ low ก็ได้นะครับ เพื่อให้ตัวราคา take profit นั้นไม่ได้ไกลเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปสำเร็จอีก 1 ไม้ อัปเดตล่าสุดปิดเดือนสิงหาคมปี 2025 AI Forex Hunter ทำกำไรสูง 91.91% Maximum Drawdown ต่ำเพียง 19.82%นับเป็น 1 ปี 11 เดือนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เริ่มให้ AI ดูแลพอร์ตของท่านได้แล้ววันนี้ สนใจทักไลน์ @Sharingtrades School ได้เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆง่ายไหม ถัดไปนะครับ ถ้าเราจะไปต่อนะครับ สูตรเดิมนะครับก็คือทำการอะไรครับ รอให้มันมาแตะนะครับ pull back มาที่เส้น EMA 350 ด้านล่างแบบนี้นะครับเช่นตรงนี้กลับมาแล้วนะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมเนี่ยนะฮะ รออะไรครับ รอแท่งที่มีแรงซื้อกลับขึ้นไป พอกลับขึ้นไปเสร็จนะครับ ผมก็ตาม step นะครับ ก็เปิด buy นะครับ แล้วก็ SL วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ คือ swing นี้ นะครับ RR 1.5 เท่า โอเค ตรงนี้ก็ไม่รอดนะครับ ก็คือแพ้ไปนั่นเอง เห็นไหมเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นเทคนิคที่ win 100%นะครับ อัตราการชนะนั้นอยู่ที่ 76%นะครับ แปลว่ามีไม้แพ้นะครับเพื่อนๆลองดูกันต่อนะครับ พอแพ้แล้วเราจะสามารถ turn คืนได้หรือเปล่านะครับ ผมอยากสอนให้เห็นทุกรูปแบบนะครับ ตรงนี้ cross ลงแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เป็นขาลงแล้วก็มีการอะไรครับ cross ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ การ cross ขึ้นครั้งนี้พร้อมเลยครับ พร้อมกับการ pull back มานะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง EMA 350อันนี้ถึงแล้ว เห็นไหมฮะ แท่งนี้ถึง พอถึงเสร็จนะครับ เกิดอะไรขึ้นต่อ ราคาปิดของแท่งถัดไปนะครับ คือแท่งนี้ก็ปิดเหนืออะไรครับ EMA 50 นะ ก็เปิด buy ตาม step นะครับเพื่อนๆ ไปต่อนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นไป โอ้โห ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราตามระบบนะครับ ก็คือ R 1.5 เท่าเซตไว้เท่านี้นะครับหวังเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ ตัวอย่างมีให้ดูทั้งที่ได้กำไรนะครับ แล้วก็ทั้งที่ขาดทุนนะครับ หรือว่าแพ้ แต่สำคัญคือเวลาแพ้แล้วนะครับ ต้องเสียตาม risk per trade หรือว่าเสียนิดเดียวนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเล่น risk 1%นะครับ ก็คือเสีย 1% ของพอร์ต แต่เวลาได้เพื่อนๆต้องได้ 1.5 เท่านะฮะ แล้วก็เวลาได้ได้ 1.5 เท่าแบบนี้นะครับ จึงไม่จำเป็นต้องชนะทุกไม้นะครับ เพราะว่าชนะ 1 ครั้งเราต้องมีอัตรา payoff นะครับ หรือว่าตัว ratio ที่มากกว่านะครับ เวลาเราแพ้นั่นเอง โอเคนะ นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จแบบง่ายๆนะครับ simple มากๆ เดี๋ยวเราลองไปดูขาลงกันต่อ ทิศทางการเทรดขาลงนะครับ ตรงกันข้ามกับขาขึ้นนั่นเองง่ายๆนะครับ อย่างแรกเพื่อนๆต้องรู้เลยนะครับว่า EMA crossover เป็นทิศทางขาลงนะครับก็คือ 50 ตัด 350 ลงนะครับ แบบนี้เทรด sell อย่างเดียวได้เปรียบนะครับ แต่เท่านั้นไม่มากพอนะเพื่อนๆ เราจะต้องรอการอะไรครับ pull back นะครับไปที่ EMA 350 ก่อนนะครับตรงนี้ยังทิ้งดิ่งลงมานะครับ เราก็ยังมือนิ่งๆอยู่นะครับ อาจจะไปดูคู่เงินอื่นนะครับ รอนะครับเทคนิคนี้มันน่าจะใช้ได้กับหลายๆคู่เงินนะครับ แต่เพื่อนๆต้องลองไปทดสอบทดลองดูด้วยตัวเองนะอย่างเงี้ย pull back ไปถึงเลยครับ เส้น EMA 350 ด้านบนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอเลยครับ รอเพียงแค่ราคาปิดนั้นปิดกลับลงมาต่ำกว่า EMA 50 เท่านั้นเองนะครับ ก็คือมีแรงขายที่มันชัดเจนเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นแท่งเทียนแท่งนี้ พอมีแท่งเทียนแท่งนี้ปิดได้ต่ำกว่า EMA 50 แล้วนะเพื่อนๆเปิด sell ได้เลย SL วางไว้ที่ Swing High ด้านบนนะครับ RR ตั้งไว้ 1.5 เท่าเหมือนขาขึ้นเลย เป๊ะๆนะเพื่อนๆง่ายนะ ผมว่าเทคนิคนี้ง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาชัดเจนด้วยนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลย TP ไปเรียบร้อยนะครับ อยาก re-entry ต่อทำอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมรอนะครับแหม waiting อย่างเดียวนะครับ โอเค รอจนกว่าเลยครับ มันจะไปมีอะไรครับ การพักตัวนะครับที่ EMA 350 ซึ่งตรงนี้มันทำเป็นแบบลักษณะของ Double Top นะครับ 1 2 เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่อะไรครับ รออะไรแรงขายนะครับ ที่ปิดได้ต่ำกว่า EMA 50 เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็เนี่ยตรงนี้มันยังไม่มีนะเพื่อนๆ สมมุติว่าบางคนเล่นนะ ถ้าเกิดว่าไปเจอ EMA 350 ชนปุ๊บ sell เลย ชนปุ๊บ sell เลยนะครับ ตรงนี้โดนกระชากขึ้นไปนะครับ ขาดทุนหนัก ใช้ EMA 50 สิครับ ราคาปิด เป็นตัวกรองนะฮะแบบนี้ปิดต่ำกว่าละชัดเจนนะครับ แบบนี้ผมถึงเข้า SL นะครับวางไว้ที่ Swing High ด้านบน RR 1.5 เท่านะครับเพื่อนใครที่ต้องการระบบที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ผมว่าระบบนี้เหมาะมากๆ แล้วก็แม่นมากๆด้วยนะครับ Drawdown ก็ต่ำมากๆด้วยนะฮะ เรียบร้อยเห็นปะเพื่อนๆง่ายไหม สุดจริงนะครับ ระบบนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดูการ pullback ให้เป็น ดูราคาปิดนะครับ ให้ต่ำกว่า EMA 50 ให้เป็นเท่านั้นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆก็คำนวณความเสี่ยงแล้วเข้าเทรดเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็สามารถที่จะมี win rate ได้สูงเฉียด 80%นะครับ drawdown เพียงแค่ 5%ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา และนี่คือระบบที่ทำให้ผมเชื่อว่าความเรียบง่ายและความชัดเจนนะครับ คือกำไรที่ยั่งยืนที่สุดนั่นเองนะครับ ใครอยากลองเทรดจริง ผมใช้ Tickmill Broker นะครับ ค่า spread ต่ำ คอมมิชชั่นถูกมากๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ สมัครนะครับ ผ่านลิงก์ของ Sharingtrades School ที่แปะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ จะได้ค่า spread บวกคอมมิชชั่นของ Tickmill Broker ที่พิเศษต่ำกว่าปกติอีกนะครับ ดังนั้นอย่ารอช้านะครับ สมัครมาได้เลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเปิดประสบการณ์กับ Tickmill Broker นะครับสำหรับระบบวันนี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมนำไปทดสอบทดลองจริงนะครับ แล้วได้ผลดีอย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เทรดอย่างมีสติ สวัสดีครับ